เพราะการที่จะไปกู้หนี้ยืมสินจากใครเขาได้นี่แสดงว่าตัวเขาเนี่ย ต้องพร้อมที่สามารถใช้หนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรต่างๆมันก็จะมีหลักมีฐานไปกู้เขาเว้นแต่ไปกู้เงินนอกระบบอันนั้นเราออกกฎหมายไปช่วยท่านแล้วพรบทวงถามหนี้นะ แล้วก็เจ้าที่ทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลให้มาบอกนะครับแต่ในเรื่องของหนี้ครัวเรือนเนี่ย ผมเห็นบางประเทศนะ มีหนี้ ครัวเรือนเนี่ย200 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของเราเท่าไหร่89มั้ง89 90ก็พูดกันไปจนมันร้ายแรงไปหมดอะนะ เพราะทุกคนก็ต้องมีหนี้นะผมคิดว่าถ้าไม่ได้เกิดมาเป็นลูกท่านหลานเธอใช่ไหม ไม่มีมรดกมันก็ต้องเป็นหนี้หรือมั้งการที่จะมีอะไรทักอย่าง เพราะมันซื้อไม่ได้ต้องผ่อนต้องอะไรวันนี้ผมไม่อยากให้สังคมมองเรื่องนี้อย่างเดียวพอมองเรื่องเงินทุกคนก็อยากจะได้เงินไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็อยากได้เงินมันจะได้เงินทุกคนนับใช้อะไร นับถือหน้าตาด้วยเงินทองฐานะทาง เศรษฐกิจเป็นหลักไม่ใช่นะ ความเป็นคนดีมีศีลธรรมมีคุณธรรม มีธรรมาภิบาลนั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรได้รับความเคารพนับถือ นะคนเหล่านี้ เขาอาจจะไม่ได้อะไรมากนักจากการที่เขาทำตนเป็นคนดีนะแต่เขาได้กุศลนะทางศาสนาเนี่ยก็ ตอบแทนด้วยความสุขในอนาคตนะคนร่ำรวยแล้วไม่ทำเนี่ยมันก็ สิ่งตอบแทนบางทีทำผิดมากๆมันก็มีคดีความติดคุกอะไรก็ว่าไปนะนั่นแหละเขาเรียกว่าตอบแทนไง นะเพราะฉะนั้นขอให้ ช่วยกันจัดนะครับสวัสดิการตอบแทนให้กับชุมชนและนำดอกเบี้ยนะมาเป็นสวัสดิการให้ชาวบ้าน ทั้งในเรื่องการรักษาพยาบาลให้ทุนการศึกษาบุตรหลานในชุมชนท่านแข็งท่านทำเองได้ทั้งหมดอะแต่ท่านไม่ค่อยทำกัน นะรออบตจะทำไหม อบจจะทำหรือเปล่าจังหวัดจะทำไหมรัฐบาลจะเอาเงินมาช่วยเมื่อไหร่ ท่านก็มีเงินกันเพราะฉะนั้นท่านก็เก็บเล็กเก็บน้อยคนละ5 บาท 10 บาทนะสมัยก่อนเขาเรียกอะไร ธนาคารใช่ไหม ธนาคาร ชุมชนนะ ก็เหมือนกับธนาคารอาหารนะ ที่ธนาคารข้าวอะไรก็แบบเดียวกันเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวท่านก็มีทรงมีพระดำริเหล่านี้ นะอดออมการตั้งสมาชิกขึ้นมา5 บาท 10 บาทลงไปก่อนวันหน้าก็เป็น10 บาทวันต่อไปก็100 บาท มันก็เงินมันก็มากขึ้นมากขึ้นดูแลคนที่มากขึ้นไม่เริ่มต้นมันจะไปได้อะไรอะรอแต่รอนี่รอโน่นพอไม่ได้ก็โทษมาโน่นมานี่ผมว่าไม่ใช่คิดแบบนี้ไม่ได้ต่างประเทศที่เขาเจริญเขาเลิกคิดไปแล้วนะ เขาไม่มารอหวังประเทศชาติอย่างนี้ให้ประเทศชาติไปพัฒนาใหญ่ๆโน่น นะเล็กๆเนี่ยเขาต้องช่วยตัวเองบ้างอะไรบ้างเงินทองก็รัฐสนับสนุนบ้างนะ สร้างอำนวยความสะดวกหาโอกาสให้อะไรให้นะต่างประเทศเขาไปโน่นแล้วเรายังมานั่ง ต้องช่วยเหลือค่าการเกษตรค่าต่างๆแล้วผมถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย การบริหารบ้านเมืองนะทำอะไรกันมานะผมว่าวันนี้คิดใหม่ให้หมดประชาชนก็ต้องร่วมมือกับผมไม่ใช่จะวันนี้จะต้องได้วันนี้พรุ่งนี้มันไม่ได้หรอกครับเพราะมันไม่เข้มแข็งไง ไม่ได้เตรียมพื้นฐานไว้เลยเนี่ยมันก็ทำเป็นชิ้นๆมาแบบนี้มันก็เป็นอยู่แบบนี้ เข้าใจสักทีนะ เพราะฉะนั้นนอกจากในเรื่องนี้แล้วก็อยากให้มีการ จัด ทีมงานนะครับลงพื้นที่ด้วย แล้วไปตรวจสอบดูซิว่าอะไรที่เขาควรจะต้องปรับปรุงอะไรที่ควรสนับสนุนก็ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานสหกรณ์จังหวัดเนี่ย มีทุกหน่วยงานแต่ท่านทำงานให้มันได้ผลมีประสิทธิภาพด้วยไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ทำไปแกนๆไม่ได้วันนี้ต้องช่วยรัฐบาลทำแทบตายแล้วท่านไม่ทำท่านไม่ไปช่วยทุ่มเทไม่ได้ ให้รัฐมนตรีก็ไม่ได้ ท่านอยู่กับประชาชน นะเพราะนั้นถ้าประชาชนเรียกร้องขึ้นมาว่า อะไรข้าราชการประจำจังหวัดโน้นจังหวัดโน้นมีทุจริตผมจะต้องจัดการนะ อย่าหาว่าผมไปขู่ท่านเลยแต่ไม่ไหวถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยที่อื่นเขาทำไมเขาทำได้ทำไมที่นี่ไม่ทำไม่มีผลงานไม่มีอะไรปรากฏ นะก็ คนดีๆอย่าเสียใจเสียกำลังใจไม่ได้นะการผลิตปุ๋ยเนี่ยต้องทำยังไงปุ๋ยอินทรีย์นะขายกันเองภายในกลุ่มตั้งธนาคารปุ๋ยธนาคารเมล็ดพันธุ์พืช ทำจุลินทรีย์ ทำของใช้ที่จำเป็นแจกจ่ายชุมชนลดค่าใช้จ่ายบอกตอนช่วงนี้เงินมันไม่ดีนะอย่าเพิ่งไปซื้อของข้างนอกเลยมันแพงเนี่ยเราเอามาทำที่อะไรที่จำเป็นต้องใช้ตะกร้ากระเป๋าอะไรก็ทำไปก่อนพอวันหน้ามันดีขึ้นเศรษฐกิจมันดีขึ้นมีรายได้มากขึ้นค่อยไปซื้อไอ้แพงๆอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันไงนะต้องเข้าใจนะ แล้วก็วันนี้ถ้าหากว่ามันเป็นไปได้ผมเห็นหลายพื้นที่นะมีการลงทุนกันแล้วก็ไปซื้อที่เก็บไว้ แล้วให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีที่ทำกินตั้งแต่ ช่วยกันนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะไปแจกทุกคนคงไม่ได้นะเป็นลักษณะเป็นนารวมเป็นพื้นที่รวมทางการเกษตรและแบ่งปันกันรายได้ภายในชุมชน แล้วก็สร้างสถาบันการเงินให้เข้มแข็งนะเด็กๆคนในพื้นที่เรียนจบมีความรู้ความสามารถ ก็อยากที่จะกลับมาทำงานในชุมชนที่มันมีอนาคตไงนะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองช่วยกันนะ เหมือนกับการในเมืองอะนะเหมือนกับการทำงานในเมืองมันต้องมีรายได้แล้วก็อดออมรู้จัก นะมีภูมิคุ้มกัน เมื่อไหร่จะเดินหน้าเมื่อไหร่จะหยุดรอไปก่อนอะไรทำนองนี้นะ สำหรับ ผู้ที่เริ่มโครงการเหล่านี้นะครับผมขอชื่นชมทุกคนเลยนะครับผมอาจจะกล่าวได้ไม่หมดนะหลายจังหวัดหลายพื้นที่หลายอำเภอหลายตำบลหมู่บ้านมีอีกเยอะนะ เขาไม่บ่นอะไรเพียงแต่ว่าเขาสร้างความแข็งแล้วผมเห็นในทีวีแล้วผมสะท้อนใจนะ คนเหล่านี้ทำไมเขาไม่บ่นอะไรเลยทำไมเขาเนี่ยกันต้องช่วยกันอย่างนี้นะมาในฐานะอย่างนี้ เขาไม่มาด่าว่าบ่นรัฐบาลเลย นะเพราะอะไรอ่ะเขาก็เป็นเกษตรกรเหมือนกัน นะเขาบอกว่าวันนี้มันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องช่วยกันนะเราเป็นคนไทยผมฟังเขาพูดผมน้ำตาตกเหมือนกันนะ แต่อีกพวกหนึ่งบ่นทั้งวันน่ะเศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลเข้ามาทำให้เกิดปัญหา ไปดูที่ว่ามันเกิดขึ้นมันตั้งแต่เมื่อไหร่นะผมกำลังทำให้อยู่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับขยายให้ทุกชุมชนด้วยเรื่องแรงงานประมงวันนี้อาจจะมีหลายท่านไม่เข้าใจ นะว่ามันมีปัญหามายาวนานพอสมควรนะเป็นสิบสิบปีมั้ง ในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยมีปัญหา ผมได้มอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรนะซึ่งรับผิดชอบในเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกกับผมเนี่ย นะช่วย ดำเนินการ นะ ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ในภาคประมงแล้วนะครับก็อยากจะเรียนว่าเราได้สั่งการให้หน่วยการที่เกี่ยวข้องนะส่งคณะทำงานไปที่เกาะ เบนจีน่านะครับแล้วก็หารือกับฝ่ายอินโดนีเซียเพื่อจะร่วมกันเร่งหาข้อมูลผู้ประกอบการ แล้วก็การดำเนินการกับผู้กระทำความผิดนะคนไทยที่ไปช่วยที่ไปถูกจับที่โน่นนะ ที่ข่าวมาเป็นจำนวนมากหลายร้อยคนเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะเราก็ทยอยทำมาเรื่อยนะแต่เราไม่อยากจะประชาสัมพันธ์มากเพราะคนเหล่านี้ไปทำความผิดในประเทศเขา ใช่ไหม แล้วก็ทุกคนก็เป็นเหยื่อไง เป็นเหยื่อ ต้องถูกสิทธิมนุษยชนเข้ามาดูอะไรองค์กรระหว่างประเทศมาดู แล้วประเทศต้องรับผิดชอบ ท่านก็ต้องมาบอกเราว่าที่ไหนยังไงแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมเราจะได้ไปหาทางช่วยเหลือให้ได้เพราะว่าวันนี้ผมทราบว่าบางทีเนี่ย ไปทำงานแล้วถูกจับไปแล้วเนี่ย ไม่สนใจเจ้าของผู้ประกอบการไม่สนใจก็จับไปมีเรือมีตั้งหลายลำไปเสียค่าไถ่ก็ไม่ยอมเสีย นะช่วยลูกเรือก็ไม่ช่วยแล้วโยนให้รัฐบาลดูสินะเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ย5 ปีถูกจับไปที่อะไรนะ ที่โซมาเลียมั้งใช่ไหมแล้วเพิ่งกลับมาเนี่ย เหมือนจะตายไปแล้วเกิดใหม่นะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีการเอาเปรียบเพื่อมนุษย์แบบนี้นะ ผมกำหนดไปแล้วว่าไม่สมควรได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการใดๆอีกต่อไป ในประเทศไทยนี่นะแล้วต้องได้รับโทษทางกฎหมาย คือต้องเข้มงวดกัน เพราะฉะนั้นเจ้าที่ก็ต้องถูก ติดตามประเมินผลด้วยนะ ไม่ว่าจะใครล่ะประมง ผมเจ้าท่าอะไรต่างๆเหล่านี้หมดอะ จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องทำให้ครบจดทะเบียน ติดเครื่องมือ นะ แล้วก็แก้ปัญหาและในเรื่องของการทำประมงร่วม จอยเวนเจอร์กับประเทศโน้นประเทศนี้ผมก็เดินหน้าเรื่องนี้ไปตลอดวันนี้ก็เตรียมจะทำจอยเวนเจอร์กับอินโดนีเซียมีปลาเยอะแต่เราชอบเข้าไปตรงที่เขาไม่ให้เข้า ใช่ไหมแล้วมาบอกว่า ก็ขอให้ยกเว้นหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันเป็นอาชีพเขารายได้น้อยเอ๊ะแล้วกฎหมายมันอยู่ตรงไหนอะประเทศเขาก็มีกฎหมายนะ ถ้าผมอนุโลมท่านไม่จับกุมไม่ดำเนินคดีไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย แล้วท้ายสุดมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านรู้ไหม เรื่องสินค้าประมงเขาจะ อะไรมีมาตรการ ไม่ให้เราขายไง วันนั้นผมบอกว่า200,000 กว่าล้านล้านบาทไม่ใช่200,000 กว่าล้านตัน คือท่านไม่จับไปให้มันตรงอะผมพูดเสียงดังเลยนะ ถ้า IUU เนี่ยที่เราผิดอยู่เนี่ยทั้งหมดค้ามนุษย์ด้วยอะไรด้วยแล้วทางยุโรปทางอเมริกาเขา บอกเราค้ามนุษย์อยู่นะแล้วทำเนี่ยก็ผิดกฎหมายละเมิดน่านน้ำเขาอะไรเขา เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยไม่รับซื้อสินค้าจากไทย เอาเริ่มจากสินค้าประมงก่อนต่อไปก็เป็นเรื่องของที่มันผิดๆก็ลากพาไปสู่เรื่องผลไม้ข้าวเครื่องยางไปหมด คนเหล่านี้ที่ทำความผิดตรงเนี้ยต้องสำนึกตัวเองแล้วนะครับทำมานานแล้วหลายปีแล้ว ทุกรัฐบาลไม่เคยทำได้รัฐบาลนี้จะทำกับท่าน อย่าหาผมใจร้ายนะ เอาเปรียบคนอื่นเขาได้ไงนะผู้ประกอบการบางคนเนี่ยรวยไม่รู้จะรวยยังไงมีเรือเป็นสิบๆลำ นะทำตามกฎหมายซะบ้างสิเพราะฉะนั้นเราจะจริงจังกับนโยบาย Zero Tolerance นะครับในทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ แล้วก็ทำเต็มที่เพื่อให้ปัญหาการค้ามนุษย์หมดไปจากแผ่นดินไทยเนี่ยต้องไปพูดคุยไปเจรจาว่าเรากำลังดำเนินการอยู่เป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้เราไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาที่มันยาวนานเป็น10 ปีมาในช่วงเวลาเพียง 7-8 เดือนนี้ได้